อ้าวนี่อันนี้ก็คือ Tutu คาเฟ่สีชมพูจ้ะ นี่มาแล้ว มาเจอน้องคนนี้ก่อนนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ควงทหารมานี่เพิ่งเสร็จจากการทำรงวินัยมานะดูหัวยังเกรียนอยู่เลย คุณ
เดี๋ยวปิดก่อนครับอายเขาครับ
จะมาเบ่งไหม
เบ่งเหรอ
เบ่งไหมคุณเป็นทหารนี่คุณต้องเบ่งไหม
อาจจะเบ่งแล้วถ้าปวดอาจจะต้องเบ่งครับ
อ๋ออันนี้คือเบ่งแบบเราอวดว่าเราเป็นทหาร
เบ่งตด
<laughs> คุณอั๋นนะฮะวันนี้คุณอั๋นก็มากับเฮีย เนี่ยคาเฟ่สีชมพูหวานแหววเตาต่อย อโลฮาโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารแล้วก็นั่งแหมะกัน สั่งอาหารที่ห้องสีเขียวนี่ ใช่ไหม นี่ด้านในก็จะมี เคาน์เตอร์ให้สั่งอาหารนะครับ มีกาแฟอะไรก็ว่ากันไปสวยน่ารักเชียว ชิม อเมริกาโน่
อันนี้เขาบอกว่าไม่หวานเลยนะแต่เขาให้มาแล้วแต่เราจะ
โอเคปกติคืออเมริกาโน่เขาจะไม่ใส่น้ำตาลอยู่แล้วไม่ใส่ไซรัปอะไรแล้วแต่ทีนี้ถ้าเราอยากได้หวานนิดนึงเราก็จะใส่ไซรัป
นิดนึงเติมหน่อย คนไทยต้องติดนิดนึงติดหวาน
เป็นคนหวาน ลองชิมดูนะฮะว่า จะขึ้นหรือเปล่า โอ้โหรสชาติดีจัง
เนาะไม่ต้องเติมก็ยังโอเคนะ
โอเครสชาติดีเลย กาแฟมีความหอมขึ้นคอนะฮะใช้ได้เลยครับ ใช้ได้นะ Tutu Beach บรรยากาศโดยรอบก็จะมี สาวๆเยอะแยะ คาเฟ่สีชมพูเหมาะกับคนอารมณ์สีชมพูอย่างพวกเรา
อืม
เป็นไงฮะ
ดีครับ ดีเลยครับ
มันดียังไงฮะลองอธิบายเป็นคำพูดให้ฟังหน่อยครับ
มันออกคำพูดออกมาไม่ได้เลยมันดีทุกอย่าง
โอ้โห
ละมุนมากครับ อืม โคตรครับ อืม
เฮ้ยคุณอั๋นดูไปคุณหน้าเหมือนผู้กองโจ้เหมือนกันนะครับเนี่ย
โจจันแจ่ม
<laughs> อันนั้นเขาผู้กองใช่ไหมหรือสารวัตรวะจำไม่ได้ละ
สารวัตรโจ
สารวัตรสารวัตรสารวัตร ทีนี้เฮียขอชิมบ้าง
อ่า อ่า
เห็นอ่านบอกว่า วรกูดอ้าว
อ้าว
ยังไงเนี่ยคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงเนี่ยคุณ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาพอผมจะกินคุณคุณนี่รีบนอนให้เลยนี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่เฮียชอบเลยเนี่ย ถ้ากินปุ๊บให้บอกว่าจะกินปุ๊บนอนให้เลยเนี่ย โอเคขอชิมนิดนึง
อืม
ปกติไม่ค่อยกินของหวานนะครับ ร่วงอีกแล้วตุ้ม
ไม่เป็นไร
อือหือ คือมันดีตรงที่มันไม่หวานมากแล้วมันละมุน
ใช่ ใช่ใช่
มันได้กลิ่นหอมของ มะพร้าวสด
อืม
ๆนะคุณอั๋นลุยเลย ปืด